เนี่ยนางเอกเจอ
อะไร
ก็มีนะเก็บปูนี่นะ
นี่ก็เดี๋ยวระเบิดได้เร็วแบบนี้เนาะ
หน้าตาแบบนี้นะพวกกระตุ้นนะนะ
ถ้ามันระเบิดขึ้นก็นู่นน่ะมันก็รู้นะ
อยู่บนต้นไม้นู่นเลย
ถ้ายิงไม่ระเบิดก็ไปปลัด
ก็แมคโครปรับพื้นที่
อืม
เกลี่ยดิน แล้วก็เจอ ที่ไม่มีเจ้าของแต่ข้างใกล้ใกล้ใกล้กับบ้านใกล้กับ
อืม
ขุดเจอตอนเจอมาประมาณ2 วันแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ เจอเสร็จแล้วก็ตั้งไม่มีใครสนใจ พอแบบคนงานก็ ปรับระดับพื้นที่ก็ เก็บเศษไม้เศษเหล็กอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็เก็บมาตั้งเอาไว้
อืม
ก็จึงจะได้รู้ว่าเป็น สงสัยว่าเป็นระเบิดหรือเป็นถังออกซิเจนอะไรอย่างเนี้ยแต่ไม่น่าจะใช่ ว่าเป็นระเบิดแน่นอน
แล้วรู้ชัดเจนยังไงว่าเป็นระเบิดอ่ะ
ก็โทรหา191ก็
อืม
191มาดูเสร็จแล้วก็บอกว่าใช่ระเบิดแต่ว่า
อืม
เพราะไม่ใช่ทำงานตลอดเวลาอย่างเนี้ยค่ะ
อืม